ท้ายของรายการชั่วโมงทำเงินนะคะ พาไปดูธุรกิจทำเงินกัน ซึ่งวันนี้ว่ากันด้วยเบเกอรี่
ครับคือผมกำลังจะอ้างอิงกลับไปที่ข้อมูลของกระทรวงแรงงานนิดนึงบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะมีเด็กจบใหม่และมีโอกาสตกงานค่อนข้างจะสูง
ค่ะ ตกงาน อ๋อ
วันนี้มีตัวอย่างหนึ่งที่จะพาคุณผู้ชมไปดูกันนะบอกว่าบางคนบอกว่าเด็กจบใหม่จะออกมาเตะฝุ่นเยอะ
ค่ะ
ไม่จริงเลย ถ้าสมมติว่าเราทำตามความฝันรวมไปถึงนำวิชาที่ได้รับระหว่างที่เรียนเนี่ยมาฝึกฝนแล้วก็มาต่อยอดเป็นธุรกิจนี้ได้นะฮะเป็นธุรกิจร้านขนมและเบเกอรี่ร้านนี้นั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอจำกันได้ไหมครับเมื่อสองเดือนกว่าๆที่แล้วผมพาไปที่งานมหกรรมอาชีพอิสระที่กระทรวงแรงงานนะครับเราก็ไปเห็นวิธีการฝึกอาชีพที่หลากหลายนะครับหนึ่งในนั้นผมไปรู้จักคุณครูสอนชานมไข่มุกด้วยต้นทุนไม่กี่บาทนะครับสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยถึงวันนี้คุณครูเปิดร้านเองขึ้นมาแล้วนะครับที่ชื่อว่า A Home Sweet Cake อยู่แถวๆประชาสงเคราะห์ซอยสามสิบสามนั่นเองตรงนี้แหละครับ ร้านกาแฟและเบเกอรี่แห่งนี้เกิดขึ้นจากการร่วมลงทุนของสองหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ที่เพิ่งเรียนจบหมาดๆนะครับและเดินตามความฝันโดยนำความรู้ที่ได้จากการเรียนในสาขาวิชาการจัดการครัวและศิลปะการประกอบอาหารวิทยาลัยดุสิตธานีมาประกอบอาชีพกันจริงๆแหละครับ
เริ่มแรกเลยค่ะหนูเรียนที่จบจากจิตรลดาสายวิชาชีพอะค่ะ สาขาอาหารและโภชนาการ แล้วก็พอเรียนจบเนี่ยก็ไปต่อที่ดุสิตธานีอะค่ะ สาขาอาหารโดยตรงเลยค่ะเกี่ยวกับเชฟโดยตรงเลย
สำหรับร้านนี้น้องๆลงทุนและตกแต่งไปประมาณ ห้าแสน บาทครับซึ่งครึ่งหนึ่งเป็นเงินที่เก็บออมจากการชิมลางขายขนมตั้งแต่ยังเรียนไม่จบกันล่ะครับ จุดเด่นของร้านนี้นะครับก็คือแต่ละเมนูเนี่ยเป็นราคาที่จับต้องได้แหละครับอย่างที่น้องป่านบอกนะฮะว่าราคานี้ถูกมากเลยนะยี่สิบห้าบาทเองเหรอฮะเค้กส้ม
ใช่ ยี่สิบห้าค่ะ อย่างถ้ายี่สิบก็จะเป็นเค้กกล้วยหอมได้
อ๋อ และอะไรที่มันเป็นเมนู signature หรือว่าเป็นเมนูเด็ดของร้าน
ถ้าเป็นเมนูแนะนำ
อืม
แบบลูกค้ามาต้องสั่งสั่งทานแล้วสั่งทานอีกก็คือเค้กมะพร้าวอ่อนค่ะกับฝอยทอง
อืม
แต่เค้กมะพร้าวอ่อนขายดีมาก วันหนึ่งจะต้องออกแบบสองสามครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับเมนูที่มีอยู่ที่ร้านนี้เนี่ย ถ้าเป็นรูปแบบเค้กมีสักประมาณกี่เมนูได้
โอ้ เยอะอยู่ค่ะแล้ววันหนึ่งอ่ะหนูจะออกเค้กไม่ไม่ซ้ำกันอย่างวันนี้ออกแบบนี้พรุ่งนี้ก็จะมีเมนูใหม่ออกมาเพื่อให้ลูกค้าได้มีแบบเมนูได้เลือกทานแปลกๆใช่ค่ะแบบเคยเคยทานเมนูนี้ใช่
อ๋อคือไม่ต้องเบื่อด้วยนะถ้าสมมติว่ามาทุกๆวันบางคนเห็นนี่เมนูนี้เคยกินไปแล้วเมนูนี้ซ้ำเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ซ้ำกันทุกวันด้วยนะ
ใช่ ใช่จะไม่ซ้ำค่ะแต่แต่ว่าจะมีเมนูที่ที่แบบต้องต้องมีอยู่ทางร้านเพราะขายดีลูกค้าชอบอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีเอาไว้แล้วก็มีเมนูใหม่ๆขึ้นมา ตอนช่วงปีสามอะค่ะก็พอเริ่มขายดีแบบขายให้เพื่อนได้ลองชิมในวิไลอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนบอกว่าเปิดร้านเลยขายเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลย ลองดู แล้วก็ขายตั้งแต่ช่วงปีสามก็ค่อยๆขายมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะแล้วก็มีช่วงปีสี่ก็เริ่มมีลูกค้าเยอะขึ้นนะคะมีจัดเบรกมีอะไรเงี้ยค่ะก็เลย ดีขายดีเลยช่วงนั้นแล้วก็ได้มีร้านนี้ตอนช่วงเรียนจบเรียนจบปุ๊บมีร้านนี้เลยค่ะ
พูดถึงแต่ละวันเนี้ยรายได้ดีไหมฮะ
แต่ละวันถ้าไม่รวมการจัดเบรกนะคะถ้าไม่จัดเบรกเนี่ยขั้นต่ำเลยค่ะก็อยู่ที่หลักหลักพันพันกว่าบาทอันนี้ขั้นต่ำนะคะแต่ถ้าแบบขายดีเลยของวันนั้นก็จะประมาณสี่ห้าพัน
สี่ห้าพันบาท
อันนี้แค่แค่แค่ขนมหน้าร้านกับเครื่องดื่ม
แค่ หน้าร้านเท่านั้นแล้วยังทำอะไรอยู่บ้าง
ใช่ จัดเบรกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีการส่งออเดอร์ด้านนอกอย่างเงี้ยค่ะ
อืมตอนออเดอร์ดีๆนี่เราทำยอดวันหนึ่งได้สักประมาณเท่าไหร่
โอ้เยอะมาก ถ้าเป็นรายได้อะค่ะก็อยู่ประมาณเกือบสามสี่หมื่นค่ะ
โอ้
แล้วทำกันสองคนค่ะ
สามสี่หมื่นคือ หนึ่งวันเหรอ
ไม่ค่ะต่อต่อเดือนค่ะต่อเดือน
อ๋อต่อเดือนคือสามสี่หมื่นเฉพาะยอดออเดอร์อะไรต่างๆแล้วก็ยังไม่รวมหน้าร้านที่บอกว่าได้แล้ว
ใช่ ยังไม่รวมค่ะ ใช่
อย่างต่ำวันละหนึ่งพันนะ
ต่ำนะคะหนึ่งพัน
อย่างต่ำหนึ่งพันหนึ่งพันเดือนหนึ่งก็สามหมื่นละรวมก็ในสามหมื่นโอ้
ใช่
เดือนหนึ่งก็หกเจ็ดหมื่นเหมือนกันนะหกเจ็ดหมื่นนี่ขั้นต่ำนะคุณผู้ชม <laughs> คือต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆเพราะว่าน้องเขาเพิ่งเรียนจบมาใหม่ๆเลยนะฮะก็เลยมาทดลองทำจริงๆจังๆนะฮะ
ทำกันสองคนเลย
นอกจากเปิดหน้าร้านแล้วนะครับมีออเดอร์แต่ละเดือนค่อนข้างจะเยอะ ก็ยังมี แนวทางที่จะทำต่อไปในอนาคตอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะก็คือ
จะทำอะไรฮะ
จะเปิดสอนค่ะเปิดสอนเด็กผู้ใหญ่ไงค่ะที่อยากที่สนใจที่อยากจะเรียนขนมทำขนมอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างพี่สนใจอยากเรียนทำขนมเนี่ย
ได้
จะยากไหมฮะ
ไม่ยากค่ะง่ายมาก
ไม่ยาก ไหนสอนหน่อยวันนี้เรามีเมนูอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวลอง เมนูวันนี้นะคะก็คือตรงนี้จะเป็นตัวทาร์ตสตรอเบอรี่ค่ะที่แบบเด็กๆวัยรุ่นจะชอบกันนะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเค้กสตรอเบอรี่ค่ะที่ผู้ใหญ่เขาก็จะชอบทานว่าเป็นเค้กผลไม้
ครับอ่ะอยากลองทำ
เดี๋ยวลองทำ
ทำให้ดูตัวอย่างสักอันหนึ่งก่อน
ได้ ก็คืออันนี้จะเป็นตัวครีมชีสนะคะแล้วอันนี้จะเป็นตัวทาร์ต
ครับ
เราก็บีบตัวครีมชีสนะคะเท่าไหร่กันเนี่ยประมาณนี้นะคะ
อืมแค่นี้เอง
แล้วเราก็ ตักตัวสตรอเบอรี่ ลงไป
เวลาน้องเขาทำดูง่ายเนาะเดี๋ยวเราต้องลองทำเค้กดูว่าจะรอดไหม
นี่ได้แล้วค่ะ
อ่า
นี่ก็คือเสร็จแล้วตัวทาร์ตแล้วก็อาจจะมีการตกแต่งเล็กน้อยแล้ว
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะ อ๋อให้มันสวยกว่านี้นะ
แล้วแล้วแต่ใช่
อ่าลองดูลองดู เป็นไงฮะ ดีเหรอ
บีบลงไปเลยค่ะ
อืม
เห็นแล้วก็อ้วนอ้วน
ดูทำไมมันเละอย่างเงี้ย
แล้ว สตรอเบอรี่ค่ะไม่เป็นไรมีสตรอเบอรี่ติด
โอ้
ติดหน้านิดนึง
ใส่กี่ลูกฮะ
ประมาณสองลูก
ใครได้อันนี้
ค่ะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัว
ฝีมือผมเอง
สตรอเบอรี่นะคะเป็นตัวเค้กสตรอเบอรี่ค่ะเราก็จะแค่เอาตัวแยมสตรอเบอรี่ใส่ข้างบนหน้า
อันนี้ใส่สักประมาณกี่ลูกครับ
ประมาณสามค่ะก็คือแล้วก็เนี่ยค่ะเราจะตกแต่งด้วยวิปครีมสีขาวๆ
อ๋อ อ๋อ สงสัยน้องเขาทำไว้ก่อนถ้าผมทำกลัวจะไม่รอด ดูดิพอบีออกมาคนทำเก่งๆนี่ออกมาสวยเลยเนาะ โอเค เฮ้ยดูดีอ่ะอันนี้ขายราคาเท่าไหร่อ่ะ
นี่ค่ะ ตัวนี้ขายสามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาทเองนะนี้
อันนี้สิบห้าบาท
สิบห้าบาทเด็กๆก็ซื้อได้เนาะสิบห้าบาทเอง
ใช่
สำหรับขนมที่นี่น้องๆเลือกใช้วัตถุดิบที่คัดสรรมาอย่างดีพิถีพิถันทุกขั้นตอนรสชาติจะอร่อยกลมกล่อมไม่หวานจนเกินไป นอกจากนี้ยังมีมาการองบานอฟฟี่บราวนี่ขนมปังแซนด์วิชวอฟเฟิลรวมถึงขนมไทยในบางช่วงเวลาด้วย รวมทั้งยังมีเครื่องดื่มทั้งชากาแฟชานมไข่มุกน้ำผลไม้และยังมีอาหารประเภทสปาเกตตี้และเฟรนช์ฟรายด้วยครับ A Home Sweet Cake คือตัวอย่างของคนรุ่นใหม่ที่รักในอาชีพอิสระที่ใครๆก็ทำได้นะครับถ้ามุ่งมั่นตั้งใจและลงมือทำทันทีครับ
โอ้เดี๋ยวนี้เนี่ยคนรุ่นใหม่เนี่ยหันมาเป็นเจ้าของกิจการกันเยอะแยะไปหมดเลย
เยอะ อ่า
ใช่ฮะ
แล้วก็ใส่ความคิดสร้างสรรค์คือตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่
น้องเขาเรียนจบปุ๊บมีร้านนี้ปั๊บเลยอ่ะคือต้องบอกว่าหลายๆคนกลัวที่จะตกงานใช่ไหมไม่
โอ้โหนั่นไง
ค่ะ
ฮะ
ต้องกลัวเราต้องมาศึกษาตัวเองก่อนว่าความชอบของเราคืออะไรเราเรียนมาทางไหนแล้วเราต่อยอดไปอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ท้ายที่สุดมันมีงานทำแน่นอนนะฮะ
ใช่นะคะอ่ะก็เอาธุรกิจดีๆมาฝากกันแบบนี้นะคะหมดเวลาแล้วสำหรับรายการชั่วโมงทำเงินค่ะพรุ่งนี้พบกันใหม่เวลาเดิมสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ